วันนี้เราจะมาเล่นกิจกรรมโต้วาทีโต้วาใจนะคะ
ต่อให้เขามีเน็ตต่อให้เขามีเน็ตเขาก็ดู
จากการวิเคราะห์ในสถิติโลกของประชากรของเรานะคะ ในการทานข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ย
จับเวลาบ้างไหมเรารู้ได้ไงว่าเขาไม่มีพายอ่ะ
ขอโทษนะคะ คุณเก็บกดอะไรหรือเปล่าคะ
ดูจากเบ้าหน้าของฝ่ายค้านแล้วนะคะ ก็น่าจะแบบไม่ค่อยจะอันนั้นสักเท่าไหร่
สวัสดีค่ะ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 อุ้ยฟิวงานวะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KUN Channel ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นกิจกรรมโต้วาทีโต้วาใจนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเคยเล่นกิจกรรมนี้ไปสมัยตอนเรียนมัธยมกันนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยเราก็เลยจะเอากิจกรรมนี้เนี่ยกลับมาเล่นในช่วงวัยทำงานอีกครั้งหนึ่งว่าแบบมันจะให้ feel เหมือนตอนที่เราเรียนอยู่มัธยมไหมนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปดูกติกากันเลยค่ะ
กติกาการเล่นมีดังนี้ แบ่งสมาชิกเป็น2ฝ่าย ฝ่ายเสนอและฝ่ายค้าน ให้เวลา 5 นาทีในการเตรียมประเด็นที่จะพูด ฝ่ายเสนอจะได้เริ่มพูดก่อน โดยสลับกับฝ่ายค้านคนละ 2 นาที สุดท้ายให้ตัวแทน 1 คนมาพูดสรุปปิดท้าย มีเวลาให้ 1 นาที
ได้หมายเลขอะไรกันคะ
เอาคนแรกได้เลขอะไร
อ่ะคนแรก
สองค่ะ
อะไร
หมายเลข 1เดี๋ยวพี่ๆเลือกหัวหน้าทีมกันก่อน
หนึ่ง อยู่ในนี้ ดูว่าจะ
ไม่ใช่
ไม่ได้
อันนี้ของก่อนค่ะ
หนูไม่มีวุฒิภาวะ อันนี้พี่เป็นหัวหน้าด้วยเหรอ
อ้าว เอาไปเจ้า
ส่งตัวแทนมา เดี๋ยวสองคนเป่ายิงฉุบกันค่ะว่าใครจะได้จับก่อน
ยังยิงยังเอา
หนูแพ้แล้ว หนูแพ้แล้ว ยังไม่ทันได้เริ่มเลยอ่ะ
ฝ่ายเสนอต้องทำอะไร
ฝ่ายเสนอ
สลับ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 
เอายังไงอ่ะ
ค่ะจะเป็นการจับฉลากโจทย์ค่ะ
จับเยอะมาก
โจทย์ที่ฝ่ายเสนอจะต้องนำเสนอ
จับมือกันดิจับมือกัน นางงาม
เป็นทีมแรกก็คือ หยุดทักคนใส่ชุดซ้ำ จับเวลา
ประชุมไง
เวลา 5 นาทีนะคะ
ในการอะไรนะคะ
ในการประชุมอย่า
เตรียมตัวนะ แต่มันก็ไม่ควรพูดอะ
Three, two, one, go!
ตัวแทนจากฝ่ายเสนอเชิญพูดหัวข้อหยุดทักคนใส่ชุดซ้ำได้เลยค่ะ
คิดให้
เราจะเริ่มด้วยความเป็นทางการก่อนนะคะ ก็คือว่าเราเนี่ยสามารถใส่ชุดที่ซ้ำกันได้ เพราะว่าเราบ้านเราจะมีเครื่องซักผ้า และเสื้อตัวนั้นเป็นเสื้อที่เราโปรดปรานและเราก็อาบน้ำคู่นี้ก็เพียง
เฮ้ยไม่
ไม่น้อยไปใช่ไหมคะ
ไม่สู้ไม่สู้
โอเคค่ะ หลังจากที่ฝ่ายเสนอได้นำเสนอจบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เชิญตัวแทนจากฝ่ายค้านขึ้นมาพูดได้เลยค่ะ
สวัสดีเขียดผู้มีแก่อะไรเนี่ย ค่ะก็ในฐานะที่
ขย่งทำไมวะ
เป็นฝ่ายค้านนะคะเมื่อกี้ทางฝ่ายเสนอเนี่ยได้เสนอมาว่าบ้านมีเครื่องซักผ้าก็คือแบบอยากใส่ชุดซ้ำเป็นเสื้อตัวโปรดอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ในฐานะที่เราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งเนี่ยนะคะแบบเราก็ต้องมีเสื้อผ้าจะถ่ายรูปลงอินสตาแกรมหรือว่าโซเชียลใช่ไหมคะแล้วแบบถ้าสมมุติเราแบบถ่ายชุดนั้นซ้ำอะไรแบบนี้ค่ะก็คือจะเกิดการไม่เก๋กันเกิดขึ้นนะคะคนอาจจะมาเม้นว่าแบบอุ้ยชุดซ้ำอีกแล้วไม่มีตังค์หรอคะไม่มีตังค์ซื้อชุดใหม่หรอคะอะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยแบบมองคิดว่าแบบส่วนตัวคิดว่าใส่ชุดซ้ำเนี่ยแบบมันไม่เลิศอะค่ะก็คือ
ชีฟเนาะ 15 วิสุดท้ายค่ะ
การใส่ชุดซ้ำนี่คือมันไม่เลิศนะคะก็คือบ่งบอกได้ว่าแบบแบนกับไม่มีรสนิยมในการแต่งตัวหรือเปล่าแต่งตัวชุดซ้ำแบบไม่มีชุดเหลือแล้วหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าอยากจะพูดว่าตอนนี้วนมากเลย
หมดเวลาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอเชิญฝ่ายเสนอโต้กลับในประเด็นที่ฝ่ายค้านได้พูดมาเมื่อกี้ได้เลยค่ะ
อ๋อที่เมื่อกี้น้องปังปอนพูดไปใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
เสื้อซื้อมาซักครับผมมันต้องใส่บ่อยๆอยู่แล้ว ก็คือว่าถ้าคนชอบใส่เสื้อสีพื้นแบบเนี้ยครับผมแบบมีหลายตัวผมไม่ได้ใส่ซ้ำนะแต่ว่าเป็นตัวเดิมแต่คนอื่นอาจจะคิดว่าเป็นตัวเดิมซักอ่ะก็ซักบ่อยๆซักได้อาบน้ำแล้วก็อาบสะอาดอยู่แล้ว
เออ
เราไม่จำเป็นต้องซื้อเสื้อตัวใหม่มันเปลืองตังค์ครับเงินเดือนมันน้อยยุคนี้รัฐบาลมันโหดครับผม
It's the motherfucking Eagle Double G.
ประหยัดไว้ได้ก็ประหยัดครับ
ต่อไปนี้ค่ะขอเชิญฝ่ายค้านนะคะ ขึ้นมาโต้กลับได้เลยค่ะ
ค่ะฉันเป็นฝ่ายค้านนะคะ เมื่อกี้เขาบอกว่า
ต้องขึ้นซับไหมพูดแบบนี้
หมดเวลาแล้วเขาบอกว่าเขามีเครื่องซักผ้าเสื้อยืดใส่ซ้ำเกงใส่ซ้ำแต่จริงๆอ่ะดิฉันนะคะมองว่าการที่เราจะใส่กางเกงซ้ำทุกๆวันอะค่ะ มันบ่งบอกได้เลยว่าแบบคุณอาจจะ คืออันนี้ไม่ได้อาบูริจี้แต่ว่าคืออยากให้มันเปลี่ยนแปลงกันบ้างเนาะคือแหละเราอ่ะยังมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆกันได้ตลอดยาสีฟันแม่สีฟันเรายังต้องเปลี่ยนคือแค่กางเกงตัวเดียวอะค่ะ ใครวะทำไมถึงเปลี่ยนกันไม่ได้ ใส่ซ้ำอยู่นั่นแหละแล้วยิ่งเป็นในส่วนของถ้าเสื้อผ้าหรือว่ากางเกงที่มันจำได้ง่ายอะค่ะแบบ
ใช่
feel แบบขายาวละพื้นหรือว่า มันมีจุดเด่นที่มันจำได้ง่ายค่ะมันจะยิ่งทำให้ว่า ใส่มาอีกแล้วยังไงวะเด็กคนนี้คือมันจะซ้ำเกินไปอะค่ะเลยรู้สึกว่าเราควรที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตและโลกของเราอะค่ะเพราะว่า
หมดเวลาค่ะ
เรามาข้อมูลเยอะ
กูพูดวน
ปังปอนจะใช้สิทธิ์พาดพิงไหมคะ
ขอย้ายทีมค่ะ
กูเห็นมึงใส่ทุกวันเลยตัวเนี้ย
โอเคค่ะมาถึงรอบสุดท้ายของโจทย์ข้อหนึ่งนะคะขอเชิญฝ่ายเสนอท่านสุดท้ายมากล่าวสรุปได้เลยค่ะ
ต่อไป
ลา
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอเค1 2 3เริ่ม
ค่ะฝ่ายเสนอนะคะก็จะมาขอค้านนะคะว่าใส่ชุดซ้ำอะค่ะยังไงมันก็ดีค่ะใช่ไหมพี่ เอ๊ะ ใส่ชุดซ้ำ ใส่ชุดซ้ำนะคะยังไงมันก็ดีค่ะเพราะว่าคนที่แบบมันจะสวยค่ะมันก็แบบใส่ชุดแบบไหนมันก็สวยค่ะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกวัน
ใครวะ
มันอยู่
ใช่ใช่
ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกวันเปลี่ยนบ่อยๆค่ะใส่ชุดซ้ำก็สวยค่ะ
ต่อไปขอฝ่ายค้านมาพูดสรุปได้เลยค่ะ
เรามาลูกคุณ มูค่ะไม่คุ้มนะไม่คุ้มนะ
ก็คือว่ายังไงมันก็ต้องเปลี่ยนชุดค่ะคนเราอะค่ะจะสวยเสื้อผ้ามันก็คือส่งเสริมบุคลิกของเราให้สวยยิ่งขึ้นไปค่ะ เป็นยิ่งเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ค่ะเราก็ต้องแบบเปลี่ยนชุดฮะเวลาลงรูปมันจะได้ไม่ซ้ำกันเนาะค่ะจบค่ะ
ถ้าฟังมาแล้วอะโดยส่วนตัวนะถ้าจะชอบของฝั่งฝ่ายค้าน จริงอะเราเป็นคนชอบเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่เราก็ใส่ซ้ำแต่เราจะมีเสื้อผ้าเยอะก็คิดว่าเราเชื่อฝ่ายค้านค่ะ
และในรอบแรกนะคะฝ่ายค้านชนะ
เย้
เป่ายิงฉุบกันค่ะใครจะได้จับก่อน
ยิงดันยาวยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงจบ
เฮ้ย
ยิงจบ
เฮ้ย
มันก็อยู่ฝ่ายค้านเหมือนเดิม
ก็เลยฝ่ายค้านอย่างเดียว
แต่เดี๋ยวนี้
เปิดเลยเปิดเลยอย่าเชื่อ
ฝ่ายค้านล่ะ
และโจทย์ในรอบที่สองคือ น้ำกะทิควรราดบนข้าวเหนียว ไม่ใช่มะม่วง
3, 2, 1, go!
ก็คือ การที่เราราดน้ำกะทิบนข้าวเหนียว เพราะว่าข้าวเหนียวเนี่ยมันจะมีความชุ่มฉ่ำของกะทิอยู่แล้วเนาะมันก็จะแบบจุยซี่ถูกไหมแล้วเวลาเรากินแล้วถ้าเราราดบนมะม่วงอะ
ยังไงมันก็ตกลงไปที่ข้าวเหนียวอยู่ดี ถ้าอย่างนั้นนะเรากินมะม่วงแบบ fresh fresh ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะดีกว่า
ขอเชิญตัวแทนฝ่ายค้านขึ้นมาโต้กลับในประเด็น
เสิร์ฟกินสักโลวันนี้ลงมงนี่
ค่ะในส่วนของฝ่ายค้านนะคะ ก็ขอค้านว่าการราดบนข้าวเหนียวเนี่ยมันไม่เลิศเพราะว่าการที่เราราด น้ำกะทิ อย่าดูเวลาการที่เราราดน้ำกะทิไปบนข้าวเหนียวเนี่ยมันจะทำให้ข้าวเหนียวมันพองแล้วมันแบบไม่น่ากินมันไม่อร่อยมันแบบ มันทำให้เรามันพองแก้มมาค่ะแล้วมันกินไม่เลิศและที่สำคัญเนี่ยขอยืนยันคำเดิมนะคะว่าในสายอินฟลูเอนเซอร์อย่างเราเนี่ยอันดับแรกที่เวลาเราจะกินอะไรเนี่ยเราต้องถ่ายรูปก่อนใช่ไหมคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยการราดบนมะม่วงเนี่ยมันทำให้ภาพเนี่ยออกมาสวยค่ะนี่ค่ะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยขอย้ำว่า
20 วิค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยขอย้ำว่าราดบนมะม่วงดีกว่าแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
ต่อไปเชิญ
คิดอะไรไม่ออก
ฝ่ายเสนอท่านที่สองขึ้นมาโต้กลับในประเด็นนี้ค่ะ
กะทิอะมันต้องราดบนข้าวเหนียวอยู่แล้วครับผมเพราะว่าข้าวเหนียวอ่ะชื่อมันก็อยู่แล้วว่าคำว่าเหนียวอ่ะมันก็ต้องมีน้ำราดเข้าไปให้มันกินมันลื่นขึ้น และส่วนที่ราดบนมะม่วงอ่ะมันจะทำให้เสียรสชาติมะม่วงอ่ะมันต้องกินแยกกันอยู่แล้วเพราะกะทิต้องใส่กับข้าวเหนียวเท่านั้นกินแยกกันไปเลย
ใครบอก
ไม่ต้องมีใครบอกมันเป็นความชอบส่วนบุคคลแล้วมันบังคับกันไม่ได้อยู่แล้วว่าใครจะกินแบบไหนแต่ส่วนผมอ่ะกินกะทิต้องกินกับข้าวเหนียวเท่านั้นครับผมขอบคุณครับ
ต่อไปเชิญฝ่ายค้านท่านที่สองมาโต้กลับในประเด็นนี้เลยค่ะ ฟังไหมคะ
ฟังมั่งค่ะ ฟังคะแนนไหม
ค่ะดิฉันนะคะมีความคิดว่าอย่างไรก็ตามแต่นะคะ วันนี้ที่จะมาพูดในเรื่องนี้
กระนานมาก คิดไม่ออก
ยังไงเนี่ยการเอาน้ำกะทิ น้ำเท ราดบนมะม่วงยังไงก็ต้องอร่อยกว่าแน่นอนค่ะ เพราะว่าในส่วนของเนื้อมะม่วงเนี่ยจะมีความร่วนซุยนะคะ ซึ่งเวลาเราเนี่ยกัดคำแรกอาจจะรู้สึกถึงรสชาติเปรี้ยวได้เราต้องน้ำกะทิมาตัดเค็มมันหวานเข้าไปเพื่อให้ได้แบบเสียงบรูนะคะแบบอย่างเงี้ยเลยค่ะเพราะมันมีรสเค็มมันหวานในตัวพอเราได้ทานเข้าไปแล้วเนี่ยกินข้าวเหนียวเข้าไปตบแต่ว่ามันจะพอดีกับรสชาตินะคะ จากการวิเคราะห์ในสถิติโลกของประชากรของเรานะคะ ในการทานข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยที่เป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเราเลยนะคะเจอว่าเขาชอบกินลูกม่วงกับน้ำเทก่อนค่ะ
จับเวลาบ้างไหม
เพราะว่ามันไม่แข็งคอ
ได้
ทั้งหมดกันแล้ว
เมื่อเล่นยา
โอ้โห
ไปนานกับอันแรก
นะคะขอเชิญฝ่ายเสนอขึ้นมาสรุปในหัวข้อ ข้าวเหนียวมะม่วง น้ำกะทิควรราดบนข้าวเหนียวไม่ใช่มะม่วงค่ะ
แอนไม่แอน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 
เอ็นนะคะคิดว่าการที่เราราดข้าวเหนียว เอ้ย ราดน้ำกะทิบนข้าวเหนียวเนี่ยค่ะทำให้แบบจากข้าวเหนียวใช่ไหมคะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันเหนียว มาเอ้ยอะไรล่ะอย่าขัดสิ มันเหนียวใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดเราราดน้ำกะทิลงไปเนี่ยมันจะทำให้ข้าวเหนียวมันแบบร่วนซุยกินอร่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราราดบนมะม่วงเนี่ยมันจะทำให้มะม่วงเสียรสชาตินะคะแอนคิดว่าเราราดบนข้าวเหนียวค่ะดีกว่านะคะ
ก็ยินดีด้วย
ต่อไปเชิญฝ่ายค้านขึ้นมากล่าวโจทย์ค่ะ
ค่ะ ก็คือว่าขอสรุปนะคะ น้ำกะทิก็ยังต้องราดบนมะม่วงค่ะ เพราะว่าข้าวเหนียวเนี่ยมันมีวิธีการทำอะค่ะปรุงกับน้ำกะทิมาแล้ว ถ้าเรายิ่งราดน้ำกะทิลงไปข้าวเหนียวเนี่ย มันยิ่งทำให้ข้าวเหนียวเนี่ยแฉะ มันจะเป็นข้าวเปียก ไม่ใช่ข้าวเหนียวนะคะ ยังยืนยันว่าควรราดบนมะม่วงค่ะจะอร่อยที่สุด
อย่าตีกันค่ะเฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
ขอเชิญกรรมการคอมเมนต์และตัดสินค่ะ
จริงอ่ะก็คือราดบนมะม่วงพูดถึงเวลาถ่ายรูปมันก็สวยมันก็ดีถ้ามันแบบเวลาถ่ายรูปมันก็คือดี แต่ปกติอะเวลาพี่ทานพี่ก็ราดบนข้าวเหนียวค่ะงั้นฝ่ายเสนอชนะค่ะ
อันนี้ตามใจกรรมการกรรมการหิว
ไม่คุณ convince เขาไม่ได้ไงแบบ
ไม่มีอันนั้นแล้วแต่ความยอม
ไม่มีกติกาค่ะ
ไม่มีกฎเกณฑ์
ไม่มีกฎเกณฑ์ค่ะ
งง
เนื่องจากตอนนี้นะคะ ฝ่ายค้านและฝ่ายเสนอเนี่ยมีคะแนน1ต่อ1เท่ากันค่ะ เราจึงจะเข้ากติกาพิเศษนะคะ นั่นก็คือเถียงวาทีค่ะ
ที่ฟังก่อนเลยเอาเป่ายิง จบ
คืออันแรกนี่ ก็ไปก่อนอยู่ดี
ขอไปฝ่ายเสนอบ้างเถอะ
เย้
ไป
ฝ่ายค้าน
สลับกันเหรอ
หัวข้อในการเถียงวาทีรอบสุดท้ายได้แก่ คนที่ชอบมาดู story เท่ากับมีใจ
Three, two, one, go!
เริ่มค่ะ
ค่ะดิฉันฝ่ายเสนอขอคิดว่าการที่ผู้ชายของเราเนี่ยมาดู story นั่นก็คือเขามีใจอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่า IG เราเนี่ยแบบไม่ได้ขึ้นหน้า feed เขาบ่อยๆใช่ไหมคะก็อุ้ยทำไมเขามาดูแบบบ่อยจังแล้วมาดูเร็วมากบางทีแบบหนึ่งคนที่หนึ่งเลยอะไรแบบนี้ค่ะก็ยังยืนยันว่าเขา
ขอค้านค่ะ ไม่คิดว่าผู้ชายคนนั้นเขาอาจจะมีเน็ตไหมคะ คือแบบเขาอาจจะแค่แบบเติมอินเทอร์เน็ตแล้วแบบของคุณขึ้นมาแล้วเขาก็แบบอาจจะอยากจะทดลองแล้วเขาก็แบบเอ้ยกดไปดูซิดูได้หรือเปล่าไม่ได้เขามีใจค่ะเขา
กดอะไรวะเนี่ยกดอะไรวะเนี่ย
ใจเย็น
ค่ะดิฉันคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของเกณฑ์คน
เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลนะคะ
ค่ะมันเป็นเรื่องของดวงและพรหมลิขิตบันดาล
และเรื่องของใบหน้าด้วย
ใช่ใบหน้าเป็นสิ่งสำคัญหรือว่า หน้าไบโอนะอะไรวะ story เรามันเป็นสิ่งสำคัญค่ะการที่เขาจะกดเข้ามาดูได้เนี่ยมันเป็นเรื่องของพรหมลิขิตล้วนๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีใจให้เราแน่นอน100%ค่ะเพราะว่าเกณฑ์คนมันจะให้ดูก็คือเข้ามาดูค่ะเพราะว่าดวงเรามันสมพงษ์กันเพราะฉะนั้นนี่
ไม่จริงๆอ่ะที่บอกว่าไม่ใช่หรอกที่คนเข้ามาดูจริงๆอ่ะผมดู story อ่ะบางทีมันไหลไป ตั้งใจดูผมปล่อยมันไหลไปเฉย
ห้ามพูดซ้ำ
ได้นี่คือ
เราไปไหน
มันไหลมันไหลมันไหล
ดิฉันคิดว่าอันนี้ขอเกริ่นก่อนนะคะว่าดูจากเบ้าหน้าของฝ่ายค้านแล้วนะคะ ก็น่าจะแบบไม่ค่อยจะอันนั้นสักเท่าไหร่เพราะพวกเราเป็นคนสวยไงเขาก็เลยแบบมาดูเราอยู่แล้วเพราะว่าหนูคิดว่าเขามีใจที่มาดูเพราะพวกเราสวยกันหมดเลยทั้งสามคนดูจากเบ้าหน้า
ไม่แค่ดูมันปกติมันดูใครก็ได้ถ้าเขาชอบจริง reply ผมเลยนะพี่
แล้วรู้ได้ไงว่าเขาไม่ reply อ่ะ ก็ reply อยู่
มือลั่นหรือเปล่าคะเขามือลั่น
มือลั่นเป็นตัวอักษรเลยหรือเปล่าก็ไม่ใช่ก็เขาก็มือลั่นแบบเป็นประโยค มันไม่มือลั่นขนาดนั้นค่ะ
ขอโทษนะคะคุณเก็บกดอะไรหรือเปล่าบางทีเขาอาจจะแค่แบบว่าเปิดดูแบบผ่านๆก็ได้ค่ะแบบเอ้ยอีนี่หรอเอ้ยผ่านดีกว่า
ค่ะเขาก็ขอยืนยันคำเดิมว่าเขามาดูเขามีใจแน่นอนมีใจอยู่แล้วค่ะถ้าไม่มีใจเขาไม่มาดูแน่นอนค่ะต่อให้เขามีเน็ตต่อให้เขามีเน็ตเขาก็ดูค่ะอะไรนะ ไม่จริงค่ะต่อ
มึงเอาผิดกูไปไม่ถูกเลย
อันนี้กูไม่ตัดสินได้ปะ
ได้
กูเข้าข้างของทีมเลย
ให้คนดูคอมเมนต์ดีกว่า
ใช่ว่าที่เขามาดู story อ่ะมีใจหรือมีเน็ต
เพอเจอร์หรือว่าเขามีดวงเกณฑ์คนแรก
ประมาณนี้
ขอดู reply จริง
โอเคค่ะสำหรับคอนเทนต์วันนี้ก็คือแบบหอมปากหอมคอกันเป็นพอสมควรนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์กันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ใครชนะในเถียงวาทีรอบนี้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเราจะมีคอนเทนต์อะไรมาอีกกับชาว KUN Channel ของเรานะคะ กับช่วงออฟฟิศหรรษาต้องรอติดตามชมนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากให้ทำคลิปแนวไหนนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยสำหรับวันนี้นะคะพวกเราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เพลงอะไรอ่ะแต่